นี่ติดเจี๊ยะหลอดหลำเลย ไม่ก็ว่า ไอ้ยา
นี่ไม่แข็งครับ เราทำสูตรไม่แข็ง พอเตรียมอยู่ เด็กหนูทำสูตรกรอบๆ ตอนนี้คนที่ว่ามาเอาสูตรกรอบๆ นี่ไม่ค่อยมีเลยครับ ว่าเอานิ่มไหม นิ่มไหม ก็เลยเอาทำนิ่มมาก็
อ๋อ คือเหนียวหลามนี่คือไม่บักเป็นหนังหมูเป็นดังๆ มันนัวนะ
ที่ดังๆ เอาไว้วัยรุ่น ตั้งแต่รุ่นนี้เราแล้ว
ถึงนี่หมกเหล็กบาดเนี่ย
แต่ว่า
นี่หมกมันก็ว่าเหล็กว่าเลื่อยไม้ไผ่กัน ได้เหล็กกลางคืนนัวนะนี่นะ เสร็จนะ
เสร็จ เหล็กว่าตี 6
นี่มันพิเศษตรงดูเขายังอะไรกันนี่ เหนียวหลามอะไรนี่
นี่เหนียวหลามน้ำแกงนี่
นี่
นี่ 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 เป็นไงครับ
นี่คือข้าวหลามน้ำแกงนะครับผม
ข้าวหลามน้ำแกง เป็นไงนี่ จัด
จุ่มน้ำแกงข้าวแล้วก็ เพื่อนเขากินโรตีเลยก็มันจะจำใจเขานะ
เคี่ยวกองอันนี้ เคี่ยวกองอะไรนี่ เราเคี่ยวเลย
ข้าวหลามน้ำแกงครับผม กินเลยเจ้าๆ ได้กาแฟดำสักแก้ว ป๊าด